แต่ทีเนี้ย มันมีเซิร์ฟเวอร์หนึ่งครับผมที่แปลกออกไปตอนผมล็อกอิน Facebook คือมันส่งไปที่รัสเซียเลยนะครับผม ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YuZa ห้าเจ็ด เช่นเคย แล้วในวันนี้นะครับผมก็จะมากันในหัวข้อ Custom ROM ปลอดภัยจริงไหม เนื่องจากว่ามีสมาชิกในกลุ่มนะครับผม กลุ่มของผมอะ Android Community ที เอช นะครับผม ได้มาถามคำถามนะเกี่ยวกับ Custom ROM ว่ามีความปลอดภัยไหม แล้วก็อะไรเป็นกลไกสำคัญที่ทำให้มันไม่ปลอดภัยอะไรแบบนี้นะครับผมโดยก่อนอื่นอ่ะผมก็จะมาขอเท้าความก่อนนะครับว่า Custom ROM อยู่ดีๆมันไม่ได้เกิดมาเฉยๆนะผมมันต้องมีคนที่อยู่เบื้องหลังการพัฒนามันขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นนักพัฒนา หรือคนที่เอาไปปรับแต่งอะไรอย่างนี้นะครับผมอันนี้อาจจะไม่ได้เรียกว่าพัฒนาก็ได้นะผมคือเรียกว่าเป็นการเอาไปดัดแปลงนิดๆหน่อยๆนะฮะอย่างสมมุติว่าผมไปดาวน์โหลดตัว ROM ของ Pure Android มาอย่างเงี้ย Pure Android ที่เป็นอ่า Pixel Experience ก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างง่ายดีแบบเนี้ยคือผมไปดาวน์โหลดมาปุ๊บมันไม่มีฟังก์ชันที่จะอัดจอแบบอัดเสียงภายในจอผมก็ไปเอาแอปของ Xiaomi แอปอัดจอของ Xiaomi ยัดเข้าไปในตัว ROM นี้ปุ๊บแล้วผมก็อัปโหลดเข้าอินเทอร์เน็ตไปแบบเนี้ยเรียกว่าเป็นตัว ROM ที่แบบไม่เหมือน ROM เดิมแล้วคือมันมีฟังก์ชันเสริมขึ้นมาคืออัดจอที่สามารถอัดเสียงภายในได้นั่นเองอ่ะทีนี้เราก็จะมาเข้าเรื่องกันต่อนะครับผมว่าทำไม Custom ROM ถึงไม่ปลอดภัยแล้วถ้ามันปลอดภัย อะไรเป็นกลไกที่ทำให้มันไม่ปลอดภัยงงกันปะเออผมก็งงเหมือนกันที่ผมพูดอ่ะเอออ่ะก่อนอื่นผมจะมาเริ่มจากแอปพลิเคชันที่อยู่ภายในก่อนนะครับผมโดยใน Custom ROM ก็ต้องมีแอปพลิเคชันอยู่แล้วเช่นตั้งค่ารูปภาพอะไรแบบนี้นะครับผม หากนักพัฒนามีจุดประสงค์ที่ไม่ดีที่จะยัดพวกแอปสมมุติเป็นแอปแกลเลอรี่นะผมแต่มีการปรับแต่งให้แอปแกลเลอรี่ตัวเนี้ยสามารถอัดหน้าจอเราแล้วก็ส่งไปที่เซิร์ฟเวอร์ของนักพัฒนาได้นั่นก็คือไม่ว่าเราจะทำอะไรก็คือมันจะไม่ปลอดภัยแล้วนะครับผมเช่นเราใส่รหัสผ่านถึงรหัสผ่านจะเป็นตัวดอกจันดอกจันตอนเราใส่ใช่ปะแต่ตอนเราพิมพ์คีย์บอร์ดอ่ะมันก็จะมีขึ้นถูกต้องใช่ไหมว่าเรากดตรงไหนไปบ้างอ่ะตัวนี้มันก็จะเป็นสัญญาณที่ว่าไม่ปลอดภัยนะฮะแล้วเราจะสามารถเชื่อใจนักพัฒนาคนไหนได้บ้างมีเว็บไซต์ไหนที่ปลอดภัยบ้างนะครับผมอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับความไว้วางใจของเราแล้วแหละว่าเราจะไปไว้ใจของนักพัฒนาคนไหนนะฮะซึ่งผมอ่ะก็มีความไว้ใจกับนักพัฒนาหลายคนอยู่นะฮะไม่เรียกว่าเป็นคนที่เรียกว่าเป็นกลุ่มนะฮะ กลุ่มนักพัฒนาอย่างตัวของตัว ROM ของ Pixel Appearance นะฮะอันนี้ก็เป็นกลุ่มนักพัฒนาที่แบบมีมาตรฐานนะมีหน้าเว็บไซต์ที่แบบเว็บไซต์ที่มีความน่าเชื่อถือแล้วก็เป็น MIUI อี ยู นะครับผมตัวนี้ MIUI อี ยู ก็มีความน่าเชื่อถืออย่างหนึ่งนะฮะซึ่งตรงเนี้ยผมคิดว่ามันก็น่าจะโอเคแล้วนะครับผมในการตรวจสอบคือมันมีหน้าเว็บไซต์ที่แบบน่าเชื่อถืออะไรประมาณนี้นะฮะ ซึ่งผมขอบอกก่อนนะครับว่าตัว ROM ที่มีความไม่ปลอดภัยผมก็เคยเจอมาแล้วนะครับผมเป็นตัว ROM MIUI ตัวหนึ่งนะผมซึ่งเป็นของรัสเซียผมจะไม่เอ่ยชื่อแล้วกันว่าเป็น ROM อะไร แต่มันไม่มีความปลอดภัยยังไง อันนี้ผมว่าจะคิดเองก็ได้นะครับผม คือว่าวันนั้นน่ะ ผมอ่ะติดตั้งตัว ROM ตัวนี้บน Redmi Note สี่ ถูกต้องใช่ไหม แล้วทีเนี้ย ผมอ่ะล็อกอิน Facebook แต่บ้านผมอ่ะตรงกล่อง Wi-Fi ผมติด Pi-hole ไว้นะผม คือมันสามารถตรวจเช็คได้อ่ะว่าโทรศัพท์เราส่งข้อมูลอะไรไปภายนอกได้อ่ะแล้วไว้ดูดโฆษณาด้วยนะครับผมทำให้ผมไม่มีโฆษณาเลยในอินเทอร์เน็ตของผม คือทีเนี้ยมันก็มีข้อมูลหนึ่งที่ถูกส่งไปในเซิร์ฟเวอร์ที่แตกต่างกัน ปกติผมลง custom มาผมจะรู้อยู่แล้วใช่ปะตอนล็อกอินเครื่องอะว่าเซิร์ฟเวอร์ของผมอะที่ผมล็อกอิน Google ล็อกอินอะไรไปเนี่ยมันจะถูกส่งไปหา Google บ้างไปหา Facebook บ้างไปหา Official ของ Xiaomi บ้างอะไรแบบนี้นะครับผม แต่ทีเนี้ย มันมีเซิร์ฟเวอร์หนึ่งครับผมที่แปลกออกไปตอนผมล็อกอิน Facebook คือมันส่งไปที่รัสเซียเลยนะครับผม อันนั้นมันก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ของนักพัฒนาอะไรประมาณนี้ ก็ถึงทำให้มันไม่ค่อยปลอดภัยมาก อ่ะยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอสรุปเลยนะครับว่าตัวของ Custom ROM อ่ะมันก็ต้องแล้วแต่เราด้วยนะครับผมว่าจะไว้ใจนักพัฒนาคนไหน ถ้าเกิดนักพัฒนาคนนั้นเขามีจุดประสงค์ที่ไม่ดี Custom ROM ตัวนั้นก็ไม่ปลอดภัยเช่นเดียวกัน ยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปของมันนะครับผมก็ไว้เจอกันในคลิปต่อไป จะเป็นคลิปอะไรนั้นก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับบาย สวัสดีครับ